กันเตรียมตัวลงเรือ มาเลือกเรือ สิลงเรือค่ะ เลยพากันมาเลือกเรือ มาเช่าเรือ 220 เหรียญ ขับเอา ตู้ริชาร์ดขับเอา เรือใหญ่ เด็กน้อยพากันตื่นเต้นหลาย เขาสิไปเช่าเรือ เขาสิไปเลือกเรือ บ่ได้เตรียมหยังมาแหล้ว ว่ามันสิหนาวคือเมืองโอไฮโอเนาะ
บ่ได้เอาเบ็ดไปตกปลา
ฮะ
มีเบ็ดตกปลา
เอาเธอคือเอามาอยู่
เอามา
เขาบ่ขายเสื้อขายผ้าลงอาบน้ำติ ไปเบิ่งได้เปียงละหำ เข้าไปดูซิน่ะ มีเสื้อผ้าอันลงทะเลไหม เช่าเรือ ขับเอาเอง จักสิเอาคันใดพ่อใหญ่ ตาลิซัด 220 เหรียญพะนะ เขาสิเอาคันใดให้บุ สต็อปก่อน ยายไปหาเลือกเสื้อผ้านุ่งก่อน เซ็กซี่ เซ็กซี่มีบ่